อ้าวท่านบาทบ่น้อ หลงลืมใส่แมงลักก่อนเบ้ย อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด ค่ะคุณเพื่อนคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนหนอใหม่ ก็บ่เขียวมันลูกโดดแดง ลูกโดดแดง ทำแต่เช้าจ้า เพื่อนจ้า ไปหาถุงก่อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหน่อไม้สดสดหน่อไม้สดสด ก็บ่เขียวมันลูกโดดแดง ลูกโดดแดง ทำแต่เช้า คนบ้านนอกก็อยู่แบบบ้านนอกแม่นบ่ น้องจ้า เพื่อนจ้า ไปหาถุงก่อน อ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนหนอใหม่ อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด ใจรีบร้อน อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด ประมาณนี้ละ ค่ะเนาะ อ่อนซ่อนหลายก็เฮ็ดไปพี่น้อง ไคร้ใส่ตะไคร้ อัญญะสิน อ่อนซ่อนแห้งอ่อนซ่อนหน่อไม้ ปลาย่างก็มี ตักแม่ไข่ ขอบคุณนะคะที่รับชม พี่น้อง อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด ประมาณนี้ละ คนบ้านนอกก็อยู่แบบบ้านนอกแม่นบ่ ไคร้ใส่ตะไคร้ อัญญะสิน ปลาย่างก็มี อยู่ประมาณนี้ละค่ะ พี่น้องจ้า ลูกโดด น้องจ้า เพื่อนจ้า ไปหาถุงก่อน น้องจ้า เพื่อนจ้า ไปหาถุงก่อน ค่ะเนาะ อ่อนซ่อนหลายก็เฮ็ดไปพี่น้อง แกงแกง ใส่แล้วแมงลักก็ใส่แล้ว แกงสดสด อยู่เตาค่ะคุณเพื่อนคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แกงแกง ใส่แล้วแมงลักก็ใส่แล้ว แกงสดสด อยู่เตา ก็บ่เขียวมันลูกโดดแดง ลูกโดดแดง ทำแต่เช้า ปลาย่างก็มี ใจรีบร้อน ค่ะเนาะ อ่อนซ่อนหลายก็เฮ็ดไปพี่น้อง ค่ะคุณเพื่อนคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หั่นหั่นซอยซอยเอาไว้แล้ว ตัวนี้ก็แบ่งไว้ค่ะ หลายๆตามฤดูกาลแบ่งไว้เนาะค่ะเนาะ อ่อนซ่อนหลายก็เฮ็ดไปพี่น้อง คิดอยากกิน ปลาย่าง ก็เลยจัดเนาะค่ะเนาะจัดซะเลย ปลา คิดอยากกิน ปลาย่าง ก็เลยจัดเนาะค่ะเนาะจัดซะเลย ปลาก็บ่เขียวมันลูกโดดแดง ลูกโดดแดง ทำแต่เช้าแม่ไข่ ขอบคุณนะคะที่รับชม พี่น้องก็บ่เขียวมันลูกโดดแดง ลูกโดดแดง ทำแต่เช้าไคร้ใส่ตะไคร้ อัญญสิน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วหน่อไม้สดสดหน่อไม้สดสด ปืนพี่ละพี่น้อง อันนี้เผาไว้แล้ว ลวกลวกไว้แล้ว ยังบ้านในต้ม หาถุง เตรียมใส่บาตร ทำแต่เช้าเตรียมใส่บาตร ก็บ่เขียวมันลูกโดดแดง ลูกโดดแดง ทำแต่เช้า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วหน่อไม้สดสดหน่อไม้สดสด